อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับ จะมาลอง buff นะครับ ไม่ใช่ buff สิ มันเป็น skill พิเศษนะครับ ที่เขามีให้เลือกอ่ะ ที่เป็นเพิ่มเลือด stun หรือว่ากระโดดวิ่งเร็วอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าเมื่อเช้าเห็น skill อยู่ skill หนึ่งคือ skill ใบ้ป้อมอ่ะ ที่มันทำให้ใบ้ป้อม แปด วินะครับ ก็เลยคิดว่า เอ้ย ลองใช้กับบาร์มอนผมว่าน่าจะน่าจะ work นะครับ อ่าเป็น buff skill ใบ้ป้อมนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ buff สีม่วงตัวนี้ครับเป็น skill ใบ้ป้อมนะครับ การรบกวนนะครับ ก็จะใบ้ป้อม แปด วินะครับ แล้วก็เล่นกับต้นๆนะครับ ต้นก็ใช้ใบ้ป้อมอีก แปด วินะครับ ซึ่งเป็น combo เกียนสำหรับการตีป้อมมากนะครับ แล้วก็ไล่ฆ่าคนในป้อมนะครับ ต้นเกมผมว่าโหดอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะจะเจ็บหรือจะจะไล่ฆ่าเขาหรือว่าจะเจ็บเองนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันครับ สามวิครับ ไปโอ้อ่ะฝั่งตรงข้ามไม่มีนาน่านะครับ แฟนนี่น่าจะสบายนิดนึงนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามก็มีแฟนนี่เหมือนกันครับ มีแฟนนี่ มีฟังโก้ครับ ฟังโก้นี่ตกเลย เลนบนครับ เลนบนครับ step เดิม หมุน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  นี่แหละข้อดีของบาร์มอนนะครับ ไม่มี mana ครับ กด skill ได้เรื่อยๆครับฟาร์มคู่ครับ เนี่ยตัวที่สองเป็นตัวนี้ครับ เป็น buff ตัวนี้ต้องให้แฟนนี่นะครับ ให้แฟนนี่ได้ buff รีบออกมาเอา creep ก่อนฝั่งตรงข้ามน่าจะฟาร์มเหมือนกันครับตีป้อมเลยครับ ใบแล้วใบแล้วครับใบป้อมไปหนึ่งทีแล้วครับ ไล่หวดกันในป้อมเลยครับ นี่แหละครับ ข้อดีของ skill ใบป้อมนะครับ ผมกดใช้ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าไอ้ต้นมันกดใช้ยัง ถ้าต้นมันยังไม่กดใช้เดี๋ยวมันจะบวกเข้าเองครับ เดี๋ยวเราจะตามมัน น่าจะกดใช้ไปพร้อมกันนะครับ จังหวะบวกครับ ไม่ทันมองกดได้ก็ต้องกดครับ โดนยิง โดนยิง อ้าว สวยเลยครับ ได้สองแล้ว เลเวลสี่แล้วครับ แล้วเป็นการกดเลเวลฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเวลจะไม่ทันเลยครับ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย เจ็บ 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 พุ่งไปโดนมัน กลับก็น่าจะ work นะครับ เดี๋ยวกลับแล้วมาบวกกันใหม่ดีกว่าครับ น่าจะไวกว่าครับ เพราะว่าบาร์มอนก็พุ่งได้นะครับ แต่สู้แฟนนี่ไม่ได้ครับ แฟนนี่แม่งไปเนี่ย ไปแล้วนู่นดูแฟนนี่แม่งโดดดิ ไปแล้วครับแฟนนี่ รอรอครับ มันไปแล้วเห็นไหมมันไปแล้วเห็นไหมมันใบป้อมแล้ว <laughs> เอาเอาโดนออกมาโดนออกมา ไอหาต้นกูไม่ได้เลเวล นั่นไงกูว่าแล้ว ให้มันโดนยิงใช้เข็ด เดี๋ยวมันกลับแล้ว เดี๋ยวมันก็มาใหม่เพราะว่าแฟนนี่มันได้ได้เปรียบไวครับ ได้เปรียบตรงโดดไวครับ เขาเปลี่ยนตัวมาแล้วครับฝั่งบนมาเป็นฟังโก้นะครับ ฟังโก้กับแฟนนี่ขึ้นมาแทนแล้ว วาย ไอ้ต้นมันไปหา buff แล้ว บวกได้ครับเดี๋ยวค่อยดูครับ บวกเองก็ได้ครับ ไม่ต้องรอต้นครับบวกไปก่อนครับตัดเลือด มาแล้วไอ้ต้นมาแล้ว เราไม่กลัวเท่าไหร่นะครับ ใบป้อมครับ เนี่ยใบป้อมแล้ววิ่งตามกันได้เลยครับ สับครับสับ <laughs> เห็นไหมครับป้อมมันจะเป็นขึ้นป้ายขาวๆอ่ะ นี่คือการใบป้อมนะครับ ไอ้ต้นใบได้ปะ นี่ <laughs> คือคอมโบเกียนนะครับสองคนนะครับ ผัดกันใบนะครับแล้วก็ไล่คิวคาป้อมเลยครับ ป้อมสองนะครับ เคลียร์คีปไวด้วยครับสองตัวนี้ ทุบเลยครับไม่พูดไม่จา ตีป้อมครับตีป้อม โอ้โอ้ไม่มีใบป้อมนะครับเจ็บเจ็บ โอ้เจ็บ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  ต้องถอยกันครับเยอะครับเยอะครับเขาไม่ไหวเขามาสี่แล้วครับ ไปตรงกลางครับไปเอาป้อมกลางดีกว่าอ่าได้ตังค์แล้ว ผมต้องหาอีกพันหนึ่งก่อนน่ะ อีกนิดเดียวเองครับได้ละได้โล่อันหนึ่งละ โอ้ยฟังโก้ ได้โล่แล้วครับไม่กลัวแล้วครับนี่นี่นี่พร้อมบวกนะได้โล่นะอ้าว พร้อมบวกแต่พุ่งไปคนละทางดีแล้วผมว่า รอฟื้นครับ รอฟื้นได้ครับ สับมันครับสับมันครับ ค่าห้าแล้วครับค่าห้า มา มีใบป้อมอยู่ครับตีเลยครับ เป็นเกมที่โคตรไวอ่ะผมบอกได้เลย นี่ขึ้นบ้านครับ โอ้โห หนักหนักครับ ไปเก็บข้างๆก่อนดีกว่า ไอ้ต้นไปหาแฟนนี่ละ เหลือป้อมบนครับ ระหว่างรอคีป ไปแล้วครับเอาป้อมก่อนครับ ป้อมแตกครับ โอ้ยตีนตีนตีน เอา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 ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้ว <laughs> เพื่อนมาแล้ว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  โอ้ยไม่มีชุบด้วย นักธนูนักธนูฆ่าสี่แล้ว อื้อหือ เนี่ยครับความเกรียนของคู่เกรียนนะครับป้อมแม่งหายอย่างไวแล้วก็ไล่ฆ่าได้เยอะนะครับช่วงแรก เอาใหม่ครับเอาใหม่ แล้วเมื่อกี้ผมจะถอยอยู่แล้วนะ แต่ว่าเห็นทีมมาบวกก็ไม่เป็นไรครับ มาใหม่ครับ <laughs> นี่กดใบป้อมแล้วเข้าไปบวกกันอะ เข้าไปแทงครับ แต่อย่างว่าครับบางทีทีมไม่รู้กันก็ยากนะ คือเขาไม่รู้ว่าเราใบ้ป้อมครับ ถ้าอย่างไอ้ต้นในต้นมันรู้มันมองมันถ้ามันดูอยู่มันก็จะรู้ครับว่ากดใบ้ป้อมนะครับ ได้ได้ป้อมอีกแล้วครับ นี่เจ็ดนาทีนะ เจ็ดนาทีไปยันป้อมในแล้วครับ ได้คิวด้วยเนี่ยถ้าอยู่ สกอร์ยี่สิบสี่ต่อสิบนะครับ เดี๋ยวเราดันป้อมขึ้นไปก่อน ค่าโหดๆทั้งนั้นครับ ป้อมแตกแล้ว <laughs> เป็นเกมที่จบไวมากนะครับสิบนาทีเองนะครับ ตัวเกมไม่ถึงสิบนาทีด้วยนะครับ ก็ ระยะเวลาคลิปอะสิบนาทีนะครับ เนี่ยครับการเลือกใช้คุณสมบัติของบัฟนะครับ ถ้าเลือกดีนะครับก็ มีผลอย่างที่เห็นนะครับในเกมจบไวมากเลยครับแค่แปดนาทีเองนะครับ แปดนาทีสิบแปดวิ อ่ะเดี๋ยวกดเขาให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าเวลามันยัง นิดเดียวนะครับ ไหนเอ่ย อ่าน่าจะอยู่ช่องนี้นะ ความสามารถครับเนี่ยเห็นปะความสามารถก็มีอันนี้ที่มันโจมตี monster นะครับแล้วก็อันนี้โจมตีฮีโร่นะครับเกี้ยวโกดนี่ อ่า ลด defense ของตัวเองยี่สิบนะครับเพิ่ม speed การโจมตีห้าสิบห้าแล้วก็โจมตีกายภาพสิบห้านะครับอันนี้ไว้วิ่งนะครับอันนี้เพิ่มเลือดนะครับ เนี่ยก่อกวนเมื่อกี้นะครับแล้วก็อันนี้ stun ศูนย์จุดห้า วิ อันนี้รู้สึกจะอมตะนะครับอมตะสองวิแรกแล้วก็เพิ่ม speed วิ่งนะครับ อันนี้ ลด speed การเคลื่อนไหวของฮีโร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ defense กายภาพ magic เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามวิ ผมว่าก็เหมาะกับสายแท้งแต่จริงๆผมว่า สามวินี่บางทีก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นเหมือน blink นะครับกระโดดไปข้างหน้านะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ทำกลุ่มไลน์ของเกมนี้นะครับเพื่อไว้เล่นๆกันสนุกๆนะครับเพราะบางทีเล่นนะคนอื่นแม่งปวดกระบาลครับ โอเคครับจบคลิปแค่นี้ละกันสวัสดีครับ